หม่ำอะไรคะอะไรอยู่ในมือคะ อะไรอยู่ในมือคะ สาวน้อย แม่สาวน้อย อะไรอยู่ในมือคะ อะไรอยู่ในมือคะ อะไรอยู่ในมือคะแม่สาวน้อย นี่ไหนหม่ำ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  นี่ อือหือ อร่อยไหมคะอือหืออร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะลูก ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้เดี๋ยวกลิ่นมันออกลูกปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ค่ะปิดไว้ค่ะ อ้ำอีกทีอ้ำอ้ำอีกทีอ้ำไม่อือหือ ค่ะ อือหืออ้ำ อ้ำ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 อือ วิจิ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 คะ วิจิคะ เอา วิจิต้องมารีวิวอาหารนะลูก